ขอบคุณนะครับ
ฉันขอกินได้ไหมอ่ะ แล้วฉันจะให้จูบทีนึง ไม่ได้หรอฉันหิวมากๆเลยอ่ะ
ป้าครับงั้นขอแบบเดิมอีกอันหนึ่งนะครับ ครับ งั้นขออีกสองเลยครับป้า ครับ
จะทำอะไรอ่ะ ถึงแม้ฉันจะกินไปหกเจ็ดอันแต่ฉันก็ให้คุณจุ๊บแค่ทีเดียวนะ
เริ่มแล้วเนี่ย แล้วคนที่บ้านคุณล่ะ งั้นไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ผมพักอยู่ที่บ้านคนเดียว เดี๋ยวคุณไปพักกับผมก่อนก็ได้นะ ไป บ้านผมนี่เอง
ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่กันเถอะ
เหรอ
อืม
อ้าว ก็นึกว่าใคร แน็กนี่เอง เลิกกันไปตั้งหลายปีแล้วอะ ชีวิตไม่ดีขึ้นเลยเหรอ อ๋อ แล้วนี่ใครอะ แฟนใหม่เหรอ จะมีแฟนใหม่ทั้งทีอะหาให้ดีกว่าฉันหน่อยสิ ทำไมถึงไปคว้าเอาขอทานมาเป็นแฟนอะ ชั้นต่ำ
นี่ เธอจะว่าเขาแบบนั้นไม่ได้นะ แน็กเขาอะ สั่งทำแหวนเพชรให้ Limited Edition ด้วย เขาไม่ได้ชั้นต่ำแบบที่เธอคิดหรอก และเนี่ย การแต่งตัวแบบขอทานอะมันเป็นเทรนด์อย่าง เธอนี่ไม่เข้าใจแฟชั่นเอาซะเลย ไป
นี่คุณมีแหวนเพชรได้ไงเนี่ย คุณเป็นขอทานไม่ใช่เหรอ ขนาดข้าวคุณยังจะไม่มีกินเลย แปลแหวนเพชรมาจากไหน
มันเป็นแหวนเพชรปลอม ฉันก็เก็บตามขยะแถวเนี้ย ถ้ามันเป็นแหวนเพชรจริงอะนะ ฉันจะมาเป็นขอทานทำไม เนี่ย ถลอกหมดแล้วนะเห็นปะ
แล้วไป
สวยไหม
สวย แบบนี้ใครจะทนไหวอ่ะคุณ ถึงบ้านสักที
กลับมาแล้วเหรอ
คุณผมเหนื่อยมากเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเมย์ไปหาอะไรให้กินไหม
อืมผมอยากกิน ทาแลน
อุ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ
ผมเห็นคนชอบไงผมเลยซื้อมาให้อ่ะ
ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวเมย์ไปทำกับข้าวให้กินนะ นี่ ข้าวไข่เจียวเมย์เพิ่งทำเป็นครั้งแรก
อืม
อร่อยไหมอ่ะ
อืม อร่อยมากเลย
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมยาวคุณ
มันไม่อร่อยขนาดนั้นคุณทนกินทำไมอ่ะ
อะไรที่คุณทำอ่ะ ผมชอบหมดแหละ
งั้นก็กินให้หมดเลยนะ
อืม
กินเลย
อืม
ก่อน
อืม เมย กลับบ้านกับผมนะหยุดสร้างปัญหาได้แล้วตอนนี้ที่บ้านคุณก็อายัดบัตรหมดแล้วคุณจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ต่อให้เมย์ไม่มีบ้านเมย์ก็มีชีวิตที่ดีได้อะ อีกอย่างอะเมย์ไม่กลับไปแต่งงานกับพี่หรอก
เมย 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 เมย
อืม
นี่ คุณรู้สึกเสียใจไหม ที่เลือกมาอยู่กับผม
ไม่หรอก ถ้าไม่มีคุณอะฉันก็ไม่รู้เลยว่าจะไปอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่รถจะมา
เมย เราเรียกแท็กซี่กันไหม
ไม่เอาอ่ะค่าแท็กซี่แพงจะตาย อีกอย่าง รถโดยสารอ่ะมันก็มีแอร์นะ เฮ้ยมาแล้วรีบไปเถอะ สุดคุ้ม วิไก่เหนียววันลีนี่ก็น่ากิน ทำไมสั่งเยอะขนาดนี้เนี่ย อันนี้อ้วนไม่เอาดีกว่า อันนี้ก็อ้วนไม่เอา ทำไมเหลือเยอะอยู่เนี่ย
เมย
หืม
คุณชอบกินอะไรอ่ะ
ไม่ชอบกินมา มาม่า อีกอย่างเมยไม่ชอบกินของจุกจิกอะ
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะไม่ทำอะไรผิดอะ เมยไม่ดีตรงไหนอะแน็ก
เมื่อก่อนคุณก็น่าสงสารนะ แต่ผมว่าผมเล่นกับคุณเบื่อแล้วอะ หวังว่าคุณคงไม่คิดจริงจังกับผมนะ
แล้วที่ผ่านมามันคืออะไรอะ
คุณก็มีเรื่องปิดบังผมไม่ใช่เหรอ ที่จริงแล้วคุณเป็นคนรวย คุณมีเงิน แล้วคุณปิดบังผมทำไมอะ
คุณรู้ได้ยังไงอะ
หรือว่าเอางี้ไหม คุณก็เอาเงินให้ผมใช้ทุกๆเดือน แล้วผมจะกลับไปคิด ว่าผมจะเลิกกับคุณดีไหม
ก็สมควรแล้วล่ะ ที่ต้องอยู่คนเดียวแบบเนี้ย
นี่ ผมพูดตามตรงนะ สารรูปอย่างคุณ ให้อะไรเมยได้บ้าง คุณสองคนน่ะ มันไม่เหมาะสมกัน เหมือนอยู่คนละโลก นี่ เป็นของที่เมยชอบ ราคาก็ไม่กี่พัน เอาไปให้เมยซะสิ เมยจะได้คิดว่าคุณเป็นคนซื้อให้ แล้วไม่ต้องจ่ายนะ ผมจ่ายเลย
เมยจะไปแล้วนะ แน็กมีอะไรจะพูดไหม ฉันจะถามคุณเป็นครั้งสุดท้าย คุณเคยรักฉันบ้างไหม
คุณรีบลงไปเถอะ เขารอคุณอยู่ข้างล่างแล้วอะ
คุณมันเลวที่สุดเลยอะ ฉันขอกินได้ไหมอ่ะ แล้วฉันจะให้จูบทีนึง
ดังฟ้าได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ